สวยงามโอ้โหสวยงามดอกนี้ สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับอ้ายจ้อน V2 ครับเกมใหม่ครับผมในเกมใหม่ในค่าย pg ใหม่ล่าสุดเลยเกมนี้ว้าเราก็เลยมาจัดกันจักหน่อยครับผม มื้อนี้มา300ก็จะใส่กันจักนี่ละ แต่ละหาไปมี300ใส่แต่ละหาครับผม เกมนี้ก็ ไปเลยบ่ต้องไปเบิ่งตารางการจ่ายครับเพราะว่า ข่อยก็เคยลงไปแล้วจังใดก็ไปกดหาเบิ่งเอา กดหาเบิ่งเอา ถ้าอยากเบิ่งนะว่ามันเป็นแนวใดถ้าบ่อยากเบิ่งก็มาเบิ่งคลิปนี้ไปเลย ว่ามันเป็นแนวใดครับผมเกมนี้มันก็ได้อยู่ถือว่าได้การอยู่เพราะว่าการแตกของมันนี่คือแบบ มันได้แบบ2ต่อ ได้แบบ2ต่อ มันจะต้องเลี่ยงกัน5ตัวขึ้นไปเด้อครับมันก็จะแตกให้เฮาเนาะแล้ว scatter ดอกนี่จังไหนเรียบร้อย มันก็เลยไปช่องเดียวนี่นะก็เงินไหลเอ้า ไปกันต่อครับผม มา ตาละหา เงียบกิ๊บ เบิดไป80แล้วพี่น้องเอ้ย บ่มาเลยครับผม บ่มาเลยครับ เบิดไป100แล้วครับ มาให้เนี่ยจักหน่อยก็ได้งานดีนะ โอเคนี่นะครับมันจะเป็นแบบจังซี่เนี่ยถ้ามาตัวเรื่อยๆก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้อีกต่อนึงได้รุ่นอยู่เนี่ยมาแบบนี้ได้รุ่นอีกต่อนึงครับแล้วรุ่น scatter ดอกนี้จังไหน scatter บ่มาแต่ว่ายังได้รุ่นต่อยังได้รุ่นต่อ scatter จังไหนนี่ล่ะ เห็นบ่ครับแล้ว scatter เข้าเรียบร้อยเรียบร้อย เป็นได สุดจัดครับผม ถือว่ามันได้รุ่นเลยถ้ามันมาแบบเรื่อยๆจังซี่ก็ scatter ถือว่า ได้รุ่นได้การครับผมไป มาฟรีเกม10เทื่อไปครับผม เงียบกิ๊บ โอเคครับผมแต่ละรอบหนึ่งมันก็จะ คูณให้ขึ้นคูณให้เฮาเนาะ คูณเทื่อละหนึ่ง แบบนี้ก็ ขอให้มันได้มันจะขึ้นคูณให้เฮา เพิ่มคูณเนี่ยได้แบบเพิ่มตัวคูณไปครับประมาณนี้3 โอเค โอ้โหมันก็บ่เลี่ยงให้อีกจักหน่อยเนาะ ไอ้โอ้โห โอ้ จบแล้ว15ขอรอโอ้ย มาขอเทอร์โบจักหน่อยครับผมแล้วก็ขอกดเองไปจักหน่อย มาโอเคครับอุ้ยเราไหว้สามเลยนี่ ไหว้สามโอ้อันนี้สีทองโอ้สีทองอยู่ตรงกลางสองอันสองอันไหว้ สวยงามครับผมมา เรียกกันอีกหัวใจมาสวยงามนี่หัวใจเต็มๆครับผมหัวใจแบบแน่นๆหัวใจแบบแน่นๆครับ เยี่ยม โอเคมายังไงยังเชิงอยู่ เรียกกันแน่เรียกกันแน่ เรียกกันแน่สวยงามมาตอนไหว้ข้างล่างน้ำ โอเคมาขอแบบเต็มแผงลูกลองนี่ แต่ว่าคูณ8ไปเน้นๆครับผม50กว่าเอายังไงต่อครับผมหัวใจ สวยงาม นี่ละดอกจิก สวยงามครับผมมาอีก มาอีกแล้วได้รุ่น scatter รุ่น scatter ยังไง รุ่น scatter ครับผม มันสิไปเรือบอกมันเรียบร้อยครับผม scatter เขา สุดว่าจะว่า ของแท้ มันของแท้อยู่แล้วครับผม เฮ้ยถือว่าได้การครับผม scatter ถือว่ามัน ได้ลุ้นง่ายเลยล่ะ ที่มันมีสิทธิ์จะลงมานะ ขนาดยังไม่ได้เข้า free game ครับ ได้มา100กว่าแล้วถือว่าเจียมครับผมตอนนี้เขาอยู่ทุนเนาะ เขาซ้ำทุนอยู่ ที่เหลือคือกำไรนี่ มา โอเคครับผมเพิ่มตัวคูณไปครับ มาสวยงามเพิ่มตัวคูณไป นี่แหละ แต่ละรอบนี่เพิ่มตัวคูณเท่านั้นนึงอ่ะถ้ามันเพิ่มมาแต่ละอัน สวยยอด สวยยอดได้ยังวะสุดยอด สุดยอดสุดยอด เพิ่มตัวคูณตอนนี้คูณ6ครับผม ไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องฟ้าวไปเรื่อยๆครับผม สวยงาม สวยงามครับผม ได้ไฟมา2แล้วได้ไฟมา2ตัวคูณ8ตอนนี้ ตอนได้ดอกจิกต่อสวยงามครับผมดอกจิก อุ้ยอู้ scatter เกือบมา แล้วได้รุ่น scatter อีกนะนี่ รุ่นเพิ่ม spin ได้นี่ แต่คือจะมาหยากครับผม สวยงาม สวยงามโอ้ยสวยงามดอกนี้สวยงามดอกนี้เต็ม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 ตอนนี้คูณ12คูณ12ไปครับโอ้ย96ครับเอามาสวยต่อได้ต่อได้ต่อดอกจิกสวยงาม มาตอนนี้คูณ13ครับเน้นๆ คูณ14แล้วคูณ14แล้วมาแบบต่อเนื่องมาแบบต่อเนื่องการหมุนยังเหลืออีก7เทือเน้นๆครับผมมาแบบสวยงามครับ ตอนนี้คูณ17ครับผมตอนนี้คูณ17ยังเอาคูณ18แล้วดอกนี้โอ้ยสุดจัด สุดจัดครับผมโอ้ย big win ไปก่อนครับผม big win ไปก่อนน่าจะ mega ป่ะ ผม mega กับซูเปอร์ได้หลายรอบโอ้โห mega win ครับผม mega win สุดจัด ไป เอ้ยขอให้เพิ่มตัวคูณกับพ่อแล้วแค่นั้นก็พอใจครับผม ตอนนี้คูณ19ครับ ถือว่าแจ่ม มา อย่าเพิ่งไหลอย่าเพิ่งไหลยังได้บ่หลายยังได้บ่หลายอย่าเพิ่งไหล เฮ้ย สวยงาม โอ้ย เรียบร้อยโอ้ยกูนึกว่าบ่มาเอายังมาเขาแถมจักหน่อยก็ยังดีครับ โอ้ยหน่อยก็หน่อยโพด เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าได้เลยล่ะได้มา500เนาะเบียดหาได้นะ500เอ้ย ได้การได้การเอ้า ไปกันต่อครับผมอีกจักหน่อยเนาะ มันก็ยังได้อยู่อะตอนเนี้ย ได้300กว่าอะเบียดหาปิดเทอร์โบครับผม ขอ auto ไปจัก30กันแล้วกันไปครับ มา บวกเทละน้อยพอแล้วครับผม อย่าไปโลภเดี๋ยวค่อยสิเบิด เอาจังไดใครอยากตามที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม ตามที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย มาลุ้นกันต่อครับ มันจะบ่มากเหรอเอาสวยงามครับผมดอกอุ้ยสวยงามตอนนี้ว่ายมาสีอันพวกสีทองๆนี่ก็จะกลายเป็นว่ายเนาะเวลามันแตกโอ้โห สวยงามสวยงามจังซี่ โอ้โห โอ้ยยังไงต่อโอเคโอ้เอ้า อย่างวะ โอ้มา reload หยัง โอ้ อัพ เดี๋ยว มันลัดมาตอนฟรีเกมเขาเลยเด้อ เฮ้ย เอ้า อุ้ย มันน่าจะลงมาครับ มันน่าจะเลื่อนมาลงมาเรื่อยๆอ่ะ ก็เลยฟรีเกมเขาเลย น่าสิแม่น น่าสิแม่น แต่ก็แจ่มครับผม เออ มาโลดปะ ก็ช่างมัน ถือว่าเฮาได้ เอ้ย แจ่ม ไหลยาว ข่อยว่าไหลยาวที โอเคครับผม หัวใจมา หัวใจ โอ้ บ่คือครับผม อาจจะได้นิดหน่อย เออ สิบ่แจกดอก มันแถม มันได้ไปแล้ว เฮาแตกไปแล้วแหม ได้ยากครับ ได้ส่ำนั้นล่ะ เรียบร้อย เบิด เอ้า บ่เบิดครับผม ยังแถมจักหน่อยอยู่ อ้อ มันก็น้อยโพด มันก็น้อยคักน้อยแน่ เรียบร้อยครับผม มา เฮ้ย แต่ก็โอเค โอเคเลย ได้ 400 กว่า ถือว่าแจ่มครับผม จักหน่อยก็ยังดีครับผม ปัดเศษจักหน่อยครับ ปัดเศษจักหน่อย โอเคเลยครับ โอเคเลย ถือว่าแจ่มครับผม ได้มา 400 กว่า เอ้ย 400 400 เออ หน่อยๆ นี่แหละ เอ้า จั่งใดไผอยากตาม ตามที่ลิงก์ใต้คลิป จั่งใดก็ฝากติดตามอ้ายจ้อน V2 นำครับผม สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ เจอกัน สวัสดีครับ